เอ้ตัวบักใหญ่บักใหญ่
ใหญ่ดี
เด้เป็นไงได้คิงจับปลาตัวเออตัวใหญ่แล้วพี่น้องปลาสิก้อย อันนี้ก็ใหญ่พี่น้อง
ใหญ่เหลือเกิน มันดีดที่ไหนเห็นได้เนาะ
อืมบ่ได้ดอกบ่ได้ดอกอ่าปลากินหญ้าอันนี้พี่น้อง โอ้ได้หลายเติบพี่น้องโอ้ปลา
ตัวนี้อีก
อืมนี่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 ปลากินหญ้าไปดี มื้อนี้แม่ไซก็สิมาครัวปลาพี่น้อง สิเฮ็ดก้อย ปลานี่ก็ลูกชายอัน หามาแต่ต้นเถื่อ เว้ยนี่กำลังซอย ตัวก็ใหญ่ๆเลยพี่น้องประมาณสองโลผมไปจักนี่
เบิ่งอัน
ปลาก็ไม่ใส่คั่วคั่วแล้วแล้วก็ล้างให้มันสะอาดพี่น้องใส่น้ำเกลือตักในล้างให้สะอาด หลังจากนั้นก็ เราก็ให้มันสะเด็ดน้ำแล้วก็มาซอย ซอยจะหน่อยแล้วก็คั่นหมักนาวบางคนก็ใส่หมักนาวบางคนก็เห็ดหมดใส่หมดส้มพี่น้องแต่มื้อนี้ไม่ใส่สิ ก้อยใส่หมดส้มพี่น้อง อืม
มีหัวข่าหัว ตะไคร้อันนี้ก็ใบขี้ขูดต้มไปใส่เกลือเป็นนัวแล้วเกลือปลาหัวปลาลงบัดนี้นะ ปลาเอาลงเลยเบิ่งเด้อมันสิบ่เต้นออกนอกบ่
คั่วแล้วเรียบร้อยอ่ะ บอ
อย่ามันเต้นออกนอกได้
หมดแดงเอาเป็น
เออ
เป็นห้างแต่ใส่ถุงยางพี่น้องเพราะว่า
เอา
มันนั่น
อืมอืมเจ้า จะต้องสั่นไวๆ
นี่นี่นี่ นี่นี่นี่
ไวๆใส่ความไวเด้อใส่ความไวเด้อ
นี่นี่นี่โอ้โอ้
ใส่ความไวเด้อเอาเอา
โอ้โอ้
เป็นอะไรบัดนี้พี่น้องเอ้ยเอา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 เจ้ามันสิไปกัดหยังเด้อเด้อบัดนี้เด้อพี่น้อง
บอกกัดรับประกัน
ว่ามันออกมาอยู่กับนอกกระตก
มาหอดขั้นตอนตอนปั้นได้ปะนี่ได้
อืม
เลยพี่น้องปั้นเอาน้ำมัน น้ำส้มมันออกพี่น้อง
ตอนนั้นน้ำส้ม
แล้วก็มันกระพงเลย
มันก็จะเป็นผงๆบางผู้บางคนก็กิน
อืม
อันก้อยดิบนี่เลยเด้ แต่แม่ใส่เพิ่นก็สิเอาไปอ้อตึมหลังจากก้อยแล้ว กินสุก นี่
พี่น้องเอ้ยหมดครบแล้วพี่น้องเอ้ย
<laughs> อ่ะ
ไม่ใช้อันนั้นแหละก็
เดพี่น้อง หลังจากการที่ปั้นแล้วมันก็เป็น
บิ๊กออก
เป็นผงๆแบบนี้ได้แบบนี้นะ
อืม
เออเป็นหมากขาวๆความความส้ม
อืมอืม
เฮ็ดให้ปลาขาว
แล้ววันเตรียม หมักพริกผงลงไป อ่าบอกอ่า ประเดี๋ยวเขาก็ต้มเรียบร้อยเลยพี่น้อง อืม ข้าวคั่วพี่น้อง ใส่ละลายมันจังหอม หอมลงไป เออ อืมแซ่บเลยพี่น้อง
อืมใส่ข้าวคั่วลงไปหอมแล้วเนาะ
กุ้มเลยพี่น้อง
<laughs> หอม ขึ้นใส่ดังเลย โอ้เป็นตะกินแซ่บๆ มาเด้อพี่น้องเด้อ อาหารแลงของน้องตู่พะวงมื้อนี้ก็มีก้อยปลาแซ่บๆ
เฮ็ดนั่นนี่แหละแล้วก็ไม่ใส่ก็สิมาคั่วดาด
สุกแล้วสุกแล้วพี่น้อง
เด้สุกแล้วสุกแล
ห้อมบ่หอมบ่
ว
หอมหอมหอม
แล้วแล้วไปกินน้ำกันนี่
อ่ะเนาะ ได้
ปลาที่ไม่ใส่อันบ่ได้กินดิบคั่วเอาพี่น้อง อ่าอันนี้ก็ต้มปลาพี่น้องเทนี่
นี่ก้อยปลาต้มปลา
ต้มหัวปลาต้มหัวปลาพี่น้องมันมันแซ่บแซ่บ สมอำลำเข้ากัน
มียังอีก
อ่าแล้วก็มีเด้ผักกินกับพี่น้องหลายอย่างผักกินกับก็
อ่ะสบายดีพี่น้อง
อาสบายดีบัดนี้มา
สบายดีสิ
กินบัดนี้มากินนำกันพี่น้องเด้ แล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
อ่ะมากินร่วมพะแลงน้ำพะวงเด้อมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อ
ปาลีปาลู
สบาย เอออ่ะบัดนี้
เออจบไรอ่ะเฮ้ยเอาเข้ามา จกเข้ามาให้ร้าน
อื ม
นี่เด้
ระวัง
อ่ะตัวนี้
ระวังก้างเด้อลูกเด้อ
นี่เด้บ่วง
เอาเข้าใจ
เอาเข้าลงหรือบ่
เอาเข้าลงหรือบ่
ลงบ่
หรือหมดได้
อ่ะสิจำกินเออนี่มดมดแดง
หมดแดงอันนี้
อ่ะ จับจับ
หมดแดงหมดดำ
จับเข้า สดกินเลยจำสดกินเลยนี่แหละ
อ่าแซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องฮ้อนๆต้มปลาใส่ผักขะแยงพี่น้องป้า
aku bangun
ตัวป่วนกับเมื่อแล้ว
หลานน้อย หลานน้อยทอดเต้ย
อ่าหัวมันนี่
เอาให้ไม่ใส่
สิจงไว้จงไว้ให้ลูกสาวผัด
เอ๊ะ
นานมาอะไร ก็เลยว่าจะกินก่อนเด้อบัดนี้
สาวฝรั่งเศส มากินหัวปลาใจหัวปลาใหญ่บ้านเฮาเด้อ อากาซิบอ คืออยู่บ่หัวปลาแซลมอนเนาะ หัวปลาแซลมอนอยู่หัวน้อยๆน้อย
หัวหน้าบ่ ผักผักอะไร อืม
ๆอ่ะบ่งสดกิน สดกินนะสดสดกินตอนมัน
สดไหมลูก บวงไฮโซบ่
อืม เออบ่วงพ่อนี่มันตอนเฮ้ย เอาจังซี่เลย <laughs> ยกเลย
เอาละ
เอานี่กัน
บ่บ่
<laughs> พุง พุงปลา
กระเพาะ
กระเพาะปลา
กระเพาะปลา อันนี้บ่เกินกระเพาะปลานะ แกงต้มกระเพาะปลาเนาะแม่อันนี้บ่
กระเพาะปลามีแล้วว่าเฮ้ย
อืมแซ่บพี่น้องเอ้ย
ผักธรรมชาติ
อืม อีหลีออล้อ
ใช้บ่วงคอยเออ
บ่มันแซ่บธรรมดา
ไม่ใช่แซ่บแห้งหาบ่วงบ่เห็นไปหรอก บ่อยากเว้า
ส่วนกิโล
แซ่บจนบ่อยากเว้าถือว่าขนาด
เอา
เพื่อมายามไม่ใช่ไม่ใช่เสียสุกินเด้อ อันนี้ก็เพื่อที่ได้ก็เป็นของงานพี่น้องมันนำเลิก
มันนี่ถือว่าโชคดีอยู่เนาะ ตึกจะ บาทเด้
ว่า
น้ำละลายบ่ ว่ามันสิได้เด้ น้ำยังท่วมหัวคน
อืม
เออปลาลายแล้วมันจึงได้
สองสัวคน
ได้ปลาเก็ดแลบเดี๋ยววะ ไหนตะเวน
บอกว่า กินนะ
บอกไปเก็ดแลบตัวใหญ่ๆ
ให้ร้านให้ซื้ออันบอล
อืม
บอลบ่มีกระดูก
ใช่ไหมเต๊ะใช่อยู่วันนี้นี่ปูเอานั่นให้อีกนะ เอาปลาให้อีกชดกินหลายๆแล้ว ฮะ
อิ่มไหม
เออ
อิ่มไหม
เออไก่ซีอิ่ม
ไปที่
กินหลายๆกินหลายๆกินหลายๆคาจึงใหญ่
อืมอืม โดนัลโดนะไปให้มาคาโดนัลโด กินแล้วอาเตียนเนาะ โอ้คนสดขัดไปได้อาเตียน กินน้องเปิ้ลพี่น้อง โอ้ยคันดูเนี่ยเป็นว่าสนั่นกันนี่ กดสนั่น
เสียงฟดตอนนั้น
ห้องอยู่กิกากกิกาก ผู้หนึ่งห้องผู้สองก็ห้อง
คือเพื่อน
ตัวป่วน
ครบเครื่องแล้วอยู่กันหลายคนนะ
กินหลายๆ น้ำมันสดทะเบิดเลิศน้ำค่ะ อันนี้อันนี้สดสดสด
ทดกิน กินแซ่บๆฮะเป็นไร
เอาน้ำให้ประตูไว้หรือวะอืมประตูอยากน้ำเด้อ
น้ำให้ประตูเด้อ
เอาเต็มจอกเด้อบักหลายเด้อ
มาสองจอกเด้อ
อืม
มีมาสองจอกแล้ว
มันก็ว่า
แซ่บเด้อพี่น้อง พักสไลด์กินกับก้อยปลาพี่น้องแซ่บแซ่บแซ่บ
อ่า ครับ นี่เลย อันนี้ปลากินหญ้า เขาซื้อเนื้อปลาอย่างเนาะปลา ปลาอย่างบ่ บ้านเฮาเอิ้นว่าปลากินหญ้า
ปลาอันนั้น
ฮะ
แล้วก็
อันอันปลานนนนจันทร์มันปลาปากดิ เห็นปะ
ว้า
ก็เมื่อกี้มึง
<laughs>
เขามึงบอกเลย
พวกวงยังบูฮูมันอยู่เมืองไทยเอิ้นปลาหยัง ปลามันจะเป็นตัวยาวๆเนาะ ในบ้านเฮาเอิ้นว่าปลากินหญ้านั่น
แล้วก็ขึ้นหน้าปกอะ
ขอกินหน่อย
แล้วก็ขึ้นหน้าปกอะ
แล้วสิเอาขึ้นหน้าปกให้เบิ่งว่าซั่นปลาตัวปลาใหญ่นะ
บ่หัวบ้าน
อืมบ่ฮู้มันปลาหยังคอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดฮู้มันปลาหยังอยู่บ้านพี่น้อง ผมก็บ่รู้จัก
มันแหละ
ไม่
เนื้อนี่นั่งอยู่ กินข้าวก่อนบ่แม่นสิกินอันนี้ จะสิกินอันนี้ก่อนบ่ได้กินข้าวหน่อย เราต้องกินข้าวก่อนแล้วจึงกินอีก
อืมเมื่อนี้อ่ะหยุดก่อน
อืม
เอาจำนี้ก่อน บ้าเนาะ
<laughs> พอดีอิ่มแต่น้ำจะก็โอ้ย
คือมาหิวน้ำพิลึกแท้ เนาะน้องตู่นี่เนาะยังจดจด
โอ้มัน ข้าวปุ้น
นะ
ข้าวปุ้นไข่
ข้าวปุ้นเพชรบ่ ข้าวปุ้นเพชรบ่
ข้าวปุ้นไข่ ข้าวปุ้นไข่พี่น้อง
อืม